ทั้งหมาทั้งคน
ทั้งหมาทั้งคน บักนี่ก็จะเฮ็ดหยัง พิมพ์ดูผลไม้ป่า
ไหน
นู่น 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 เห็นไหม
ทำไมไม่เห็น
นั่นไงบักเดีย หุ่นเยอะเลย ปะ เดินไป
แม่ไฟเมาเหล้า
ไฟเมาเหล้าอะไร
แม่คนเสีย คนเสีย
กินน้ำไม่ทาง
ขันเมาเหล้ามาบ่ได้ดอก
ทั้งหมาทั้งคน
อีสี อีสีไปถ่ายอยู่ป่ายางแล้ว โอ๊ย โอ๊ย มันบ่ได้เลย โอ๊ย ว่าแล้ว โอ๊ย โอ๊ย ลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้นเร็วๆ
ไอ้ไฟรอน้ำเนี่ย
บ่ต้องไปขี่เขา โอเค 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 เอา พบกับกองหน่อไม้
นั่นไงรถเรา
ลง ลง ไปเอาไปเทก่อนบ่ ไปลง
เอาก่อนพี่ เอาก่อน
พิมพ์ออกก่อนลูก
พี่ออกก่อน
มันละบ่ลง
เดี๋ยวนะพี่ก็สิตก
บักหลาสิตกหั้นแหล้ว คันบักหลาบ่ลง
พี่สี พี่สีหงายหลัง
สั่งแม่มันยังกับคู่ได้
กวน ไม่ได้ พิมพ์ลุกขึ้น มันอันตราย
ลง ลง ลง
อย่าหลากมัน ไฟ อย่าหลากมัน
บ่หลากแล้ว
บ่หลากแล้ว สิจมมาแล้ว พิมพ์สิจมมาแล้ว
ลง มันเฮ็ดยากนี่
ไปไป